พุงป่องเพราะความเครียด ห้า เหตุผลที่ความเครียดทำให้อ้วน ท่องไว้ความเครียดไม่มีแคลอรี่ แต่ทำให้อ้วนได้ เคยสงสัยไหมทำไมยิ่งเครียดยิ่งอ้วน ยิ่งอยากกิน มาเป็นหนึ่งคนที่เคยเป็นแบบนั้นเลยค่ะ สมัยก่อนทำงาน เครียดมาก บำบัดตัวเองด้วยการกิน สรุปอ้วนขึ้น เครียดกว่าเดิม วันนี้มาฟัง ห้า เหตุผลว่าทำไมความเครียดเป็นตัวร้ายที่ทำให้เราอ้วน หนึ่ง โหมดเอาตัวรอด เวลาเราเครียดอะค่ะ ร่างกายจะเข้าสู่โหมด fight or flight ก็คือสู้หรือหนี เพราะเวลาเราเครียดอะค่ะ ร่างกายจะเข้าใจว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะ มันก็เลยสั่งให้เรากินเยอะๆ สรุปแคลอรี่ส่วนเกินพุ่งปรี๊ดเลย สอง คอร์ติซอลตัวร้าย ความเครียดกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลทำให้เราอยากกินมากขึ้น อยากกินของอร่อย แล้วก็ยังดึงเอาไขมันไปสะสมที่พุงด้วยนะ สาม อินซูลินพุ่งปี๊ด ความเครียดกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลิน อินซูลินเยอะๆทำให้น้ำตาลตกเร็ว ก็ทำให้เราแบบโหยเร็วอะค่ะ อยากกินโดยเฉพาะของหวาน สี่ บำบัดตัวเองด้วยการกินค่ะ eating therapy อันนี้มาผ่านมาก่อนเลยค่ะ ยิ่งเครียดยิ่งกิน ปลอบใจตัวเอง สรุปอ้วนกว่าเดิม เครียดกว่าเดิม รู้ตัวอีกที อ้วนไปเยอะแล้ว เครียดกว่าเดิม ห้า นอนดึก ยิ่งเครียดทำให้นอนไม่หลับ ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเกรลิน ทำให้อยากอาหารแถมเผาผลาญน้อยลงด้วย แล้วทำยังไงดี ก็หาวิธีคลายเครียดค่ะ บริหารอารมณ์ ออกกำลังกาย ฟังเพลง ทำกิจกรรมที่คุณชอบ นั่งสมาธิ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นอนหลับให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆ ทำจิตใจให้แบบสบายๆ ท่องไว้ค่ะ ความเครียดไม่มีแคลอรี่ แต่อ้วนได้ ถ้าสนใจคำแนะนำลดเครียด ลดพุง พิมพ์สนใจแล้วทักมาคุยกันได้นะคะ